เปรียบเสมือนปลาแต่แรงอดีตผู้หญิงอ่ะแต่ไปแค่เลยผู้หญิงเปรียบเหมือนปลามันมีหลายปลาเลยว่าเมียเราหรือว่าน้องเมียหรือเมียเพื่อน ถ้าสมมติว่า น้องเมียเปรียบเหมือนปลาไรทุกปลาเงินปลาทอง ช่วยได้แค่มองแต่ว่าทำอะไรไม่ได้ กลัวลูกขวานแม่ยายจะหล่นลงบนหมอมอ๋อ นั่นน้องเมีย แม่ไม้เปรียบเหมือนปลาร้อยแม่ไม้เปรียบเหมือนปลายางช่วยหอมแต่อย่าไปจืดอ๋อ แม่ไม้ ถ้า เมียเพื่อนเมียเพื่อนนี่ปลาดุกเลี้ยงแต่ก็กันใจกล้วยไว้จอดอ๋อ เมียเองเปรียบเหมือนปลาร้อยเมียเองเปรียบเหมือนปลารา ช่วยมิ้นต้องแค้นกินไม่รวยเหลือนไวไปหน่อย อันเนอ โอ้ยังเป็นกูได้ตำราเป๊ะ คนเราก็บอกแล้ว มึงเชื่อผมนะน้องจริงมานี่อย่าไปปล้ำของเพื่อนมันไม่ดีหยุด
พูดไอ้เปรตเลย สมัยนี้ก็เอาของเพื่อนกันทั้งนั้นแหละ
อย่าปล้ำ เมียเพื่อนพวกเพื่อนที่ไม่ใช่สมบัติเราปลาจันหวานเลยอย่าไปพึ่งปลาส้มมีอยู่แต่มีไอ้พอใจในสิ่งที่เรามีให้คุณไม่พอใจเลยรู้ไม่มีนี่ มาอย่างเมียละคนไม่เลยอย่าว่าจริง
กูไม่เกี่ยวเว้ยกูอยากได้นางมาเป็นคู่เมียเพื่อนกูไม่เกี่ยวกูเอาทั้งนั้น
ปรำจริงว่าอย่าไปมั่วมึงเชื่อกูจะต้องคนเรานะต้องนะ ทำใจตื้อก้องเท่าไรแหละกันไปปรำกับเมียเพื่อนพวกเพื่อนนี่เดี๋ยวปลงไหมนี่งานดื้อเชื่อกูแต่กูไม่ กูกันคนหนึ่งไม้กับเมียเพื่อนไม่ยุ่งเลยอย่าเล่นว่าตัวอย่าเล่นว่า เขาลือกันตั้งการดิษมึงได้กับแม่เลี้ยงฮะจริงไหมเหมือนเมียพอ เกี่ยวได้กับเมียเพื่อนล่ะ พอยังไงกูล่ะ คนเปรตได้กับเมียพอ เงินเพื่อกันพอใครให้ใครบอกให้ล่ะ จริงมึงว่าร้อยตายบางนี่กูไอ้จูรู้กันเพื่อกันนั่นน่ะจูรู้เพื่อตัวมันลำบากกันร้อยกันเลยมันจำยุ่งยากกันร้อยแล้วมึงเรียกเพื่อกับแม่เรียกน้องแม่ อะไรก็น้องแม่ แม่เลี้ยงอย่าพูดแล้วหลบพัวอ๋อ แต่ถึงมึงเวลาเรียกก็พอพี่ปอ พี่ปอเปื่อนกันเลยร้อนอ้าว หานลืมว่าเวลาอยู่ห้องเดียวกันนุกนี่ดูดนมแม่เลี้ยงคนข้างกันว่าจนกันอยู่มันพี่กับน้อง ช่วยพอกับลูก วันนั้นกูดูดนมแบบแม่เลี้ยงข้างนึงพอดูดข้างนึงล้านมาแต่ตกเรียนพอดีมาเห็นมึงว่าป้าไปตายปัญหาเด็กโง่ก็ตกเรียน ตายว่าเพื่อ เด็กป้าไปตายปัญหาว่าอะไรเฮ้ย หกอะไรเฮ้ยหาวัวหกก้า อะไรก็ว่า อะไรเฮ้ยสามตัวหาวัวหกก้าสามตัวหาวัวหกก้าก็จะเลยกูก็พอดูนมแม่เลี้ยงอ๋อ สามตัวตัวมึงตัวพอตัวแม่เลี้ยง หกก้าก้ามึงจ้องก้าพอจ้องก้าแม่เลี้ยงจ้อง หาวัววัวมึงวัวพอวัวแม่เลี้ยงเห็นในจ้องวัวนู่นอยู่ในปากกูก็พอนะไอ้หยาบรีด ไม่รู้เรื่องพี่นะก็เดี๋ยวบ้านได้ตั้งปี อย่าไปแลงไอ้ต้มจะให้เปิดแล้วแต่กินได้ตั้งปีออกมาก็กินร้อย ดึกๆป่านนี้กว่าป้าไปสุดยอดที่ได้เหนียวม่วงสักลูกบายร้อยเหนียวม่วงแต่ว่าลูกม่วงที่มาทำเหนียวต้องเอาลูกม่วงที่มืดก้น มองได้ละมืดก้นมองกว่าลันนะดู กว่าลันแต่งตายโอ้เรา
วันนี้กูจะไปฆ่าคนในทองมึงคอยดูเลือดนะเว้ย
และถ้าน้องสู้ไม่ได้น้องโตมาบอกพี่ทองตึงเป็นปลื้อเรานักเลงเราไม่ตุ้มกันอยู่แล้วแต่เราไม่ไปแต่เราไม่ตุ้มกันนี่เราไม่ไปเราไม่ตุ้มเลยละ
คือถ้ามันปลื้อเราไม่ตุ้มกันนี่ แกไปได้แล้ว
เคยรถอัพ ร้อย รถเคยไม่รู้ วิ่งร้อยคน ไปร้อย
ว่าไง
คราวอยู่กับกันนุ้ยมากเลยไม่รู้ไม่ตาย รวยเลย
วันนี้ มึงไปกูไม่ทอง
ไม่ไปกับท่านน้องโตไม่ได้น้องโตมาแต่ที่ต้อง
โทรมาเลย
นี่ตัวระดับพึ่งเจอมาไม่เลย
ซื้อมาใหม่เลย
ครับ